ชำระทุกวิบากกรรม สวดทุกวันเช้าค่ำดีนักแล พระคาถาล้างกรรมจากพญายมราช ถวายหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดพระคาถาว่าตามนี้นะครับ พุทโธ อะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธ อะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง ชีวิตตัง ให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกดวงวิญญาณจงไปผุดไปเกิด ผู้ใดสวดบทนี้เป็นประจำ ผู้สวดเองก็จะมีความสุข สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายจะได้ไม่มาก้ำกาย ช่วยปัดเป่ากรรมที่เคยทำ ไม่ว่าจะกรรมหนักหรือกรรมเบา ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เมื่อสวดพระคาถานี้แล้ว ควรหมั่นทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วย หากท่านร่วมกดแชร์พระคาถานี้แล้ว ขอให้ท่านหมดทุกข์หมดโศก มีแต่ความสุขความสมหวังทุกประการ สาธุ สาธุ สาธุ